ถูกใจคันไหนก็จัดเลยค่ะไม่ถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพงนั่นเองนะคะ กับเจ้า Toyota Revo นะคะกับรถปี 2021 นั่นเองนะคะ วันนี้ชมพู่จัดมาให้เลยไม่ว่าจะเป็นคอกเพลาลอย หรือว่าจะเป็นตู้แบบนี้นั่นเองนะคะ ตู้และอยากได้เพลาลอยด้วยชมพู่ก็จัดให้ได้นะคะ กับใช้เงินออกรถเพียงแค่ 90 บาทเท่านั้นนะคะ ใครชอบสีไหน ใครชอบแบบไหนนะคะ บอกมาเลย request กันเข้ามาได้เลยนะคะ อยู่ที่ไหนก็ออกรถกับชมพู่ได้ จะอยู่ต่างจังหวัดจะอยู่เหนืออยู่ใต้ ชมพู่ก็มีการไฟแนนซ์ทำเอกสารให้ฟรีถึงที่เลย เรื่องผ่านเรื่องอนุมัติแล้วชมพู่ก็เอารถไปส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนั่นเองนะคะ หรือว่าใครนะคะอยากจะขอโปรโมชั่นเพิ่มเติม อยากได้ขับฟรี 90 วัน ชมพู่ก็จัดให้ได้นะคะ ใครอยากมีรถมือสองไว้ใช้งานสักคันคุณภาพดีราคาถูกนะคะ ต้องคิดถึงชมพู่แล้ว อยากออกรถแบบเอกสารการออกรถไม่ยุ่งยากอยากออกแบบง่าย ๆนะคะ ก็ต้องคิดถึงชมพู่เอซียูคานะคะ หรือโทรหาชมพู่ได้นะคะที่เบอร์ 0820503433 ค่ะ